ที่เกาะเนาะ
ค่ะ
อืม
ต้องอยู่บ้านต้องใช้ walker ถ้าไม่ใช้ walker ไม่ไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืมอืมอืมโอเคอ่ะนั่งที่เตียงได้เลยครับ โอเค
บอกโอ้โหอยากจะมาหาคุณหมอ
เออ
วันหนึ่งไม่รู้จักกี่รอบ
<laughs> เออใช่ใช่
บางทีน้ำตาไหลเลยนะคะคุณหมอค่ะ
อืมทรมานเนาะ
ใช่ใช่
ทรมานเออ มาลองเดินเดินไปเดินมารอบเตียงดูก็ได้ครับ ความปวดลดลงหรือยังครับ
ได้ค่ะความปวดลดลงเลย
ความปวดลดลงเลยเนาะโอเคดีเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่
ทุกทีปวดเยอะเลยใช่ไหม
ปวดเยอะเลย
แล้วก็ต้องกินยาวันละห้าครั้งเลยเหรอ
วันละ ห้าครั้งก็ปกติสามใช่ไหมคะก็เหลือสอง
พอปกติสาม <laughs> เพราะปวดมากเนาะ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้รู้
โอ้แต่แต่แต่เบาลงค่ะ
เบาไหม
ค่ะเบา
เนาะข้างข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายที่เราทำจะเบาเบาลงเยอะหรือยังครับความรู้สึกเราอืม
ค่ะ ข้างซ้าย ข้างซ้าย เยอะค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกไอ้นั่งไม่ได้เลยค่ะทีนี้เออมันเบาๆรู้สึกเริ่มขยับค่ะ
อ่า อ่า เริ่มขยับได้ ตอนแรกขาจะตรงๆเลยเนาะแต่ตอนนี้เริ่มงอขาได้เห็นไหมรู้สึกเริ่มยกได้
ค่ะใช่ ใช่ใช่ก็
แต่ตอนแรกมันจะจะงอไม่ได้นะ
มันมันจะมองไม่ได้แล้วมันจะไม่มีแรง
งอไม่ได้ ขาจะแข็งๆเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกมีแรงไหม
มีแรงค่ะแล้วทุกทีนะคะเวลาเดินนี่มันมันไม่มีแรงแล้วแต่นี้มันจะเริ่มปัดอย่างนี้
มีแรง อืม ครับ อ่า เออเออ
แล้วตอนนี้มีแรง
รู้รู้สึกมีแรงแล้วเนาะโอ้สู้ๆนะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ความรู้สึกเรา
ค่ะ ค่ะ เออความรู้สึกนี้ก็
ครับอืม
เกินแปดสิบ
โอ
อืม้ค่ะ
ได้เยอะมาก
ค่ะเยอะค่ะเพราะว่าตอนแรกมันปวดอะ
ดีเลยครับ อ่าอ่าอ่า
คุณหมอ บอกว่า
ทุกทีปวด
อ่าปวดมากเลยปวดจนน้ำตาไหล
ครับ อืม คุ้มไหมคุ้มไหมมาจากที่ตากคุ้มด้วยเหรอ
ค่ะ คุ้มคุ้มค่ะ
สู้ๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
สู้ๆอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ้างครับ
เอ่อเจ็บนี่นะคะคุณหมอคะเอ่อคือ
ครับ ครับ
คือปวดเอ่อเจ็บที่เข่า
ปวดเข่า โอเค
เข่านี้ข้างนี้ผ่าแล้วนะคะ
ครับผ่าแล้วโอเค
อ่าผ่าแล้วแต่เวลานั้นมันปวดนะคะปวดหนู
โอเคปวดปวดที่เข่าแล้วสะโพกปวดไหม
ค่ะ ปวด เอ่อสะโพกปวดข้างซ้าย
สะโพกปวดข้างซ้ายโอเคเข่าปวดข้างขวาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค
ปวดสะโพกปวดข้างซ้าย
ครับ
แล้วก็ขาไม่มีแรง
ครับโอเคแล้วก็เคยไปเช็คหมอนรองกระดูกหลังมาแล้วยังครับเป็นเป็นไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ เอ่อไปเช็คเอ่อบอกว่าเป็นเอ่อ
ครับ
เอ่อ
หมอนรองกระดูกไหม
หมอนรองกระดูกเสื่อม
หมอนรองกระดูกเสื่อมเนาะโอเค
อ่าแต่ไม่ปวดหลังค่ะคุณหมอ
ไม่ปวดหลังโอเคเสื่อมมันจะไม่ปวดหลังครับแล้วอายุอายุเท่าไหร่ละครับ
อ๋อ หกสิบแปดค่ะ
หกสิบแปดทุกทีก็อยู่ที่ตากเหรอ
ค่ะอยู่ที่ตาก
แล้ววันนี้เดินทางมาจากที่ตาก
มาจาก ค่ะ
โหมาไกลมากเลย
ค่ะใช่ บอกแล้วบอกกับคุณหมออยากหาย
เออ โอเคโอเคเดี๋ยวมันจะรักษาประมาณสามถึงห้าครั้งเนาะ
ค่ะ อืม
ทีนี้ทีนี้เราไปรักษาแบบไหนมาบ้างหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะทานยาอย่างเดียว
ทานยาอย่างเดียว
ทานยาเอ่อโรงพยาบาลนะคะ
โอเค โอเคได้ครับมาเดี๋ยวผมดูให้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วแล้วไอ้ที่เป็นนี่มันเป็นมานานขนาดไหนแล้วครับ
เอ่อเป็นเอ่อคือถ้าถ้านั่นก็คือประมาณสักอ่าห้าเดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือนนะคะคือคุณหมอค่ะคือ
ครับครับ
รถล้ม
อืมโอเค
ค่ะ
โอเค
รถล้มค่ะ
ครับ
รถล้มแล้วก็
ครับ
เอ่อสะโพกพอล้มแล้วครั้งที่หนึ่งยังไม่พอล้มครั้งที่สองที่สามอีกค่ะแล้วทีนี้ก็เลยหยุด้
สะโพกครับ ครับ อ๋อ ซำๆกัน
อ่าหยุดหยุดขี่รถมอเตอร์ไซค์
ครับ โอเค
ค่ะทีนี้ก็เลยปวดมาเรื่อย
ได้ครับ ปวดเนาะ
คุณหมอคะเวลาเดินนะคะเวลาเดินนะโอ้โหมันลงน้ำหนักไม่ได้เลยมันเจ็บ
ครับ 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 เออแต่ข้างข้างซ้ายเป็นเยอะมากเลยเนาะ
เป็นเป็นเยอะมากค่ะ
และชาหรือยังชาหรือยังครับ
เอ่อก็ก็เนี่ยค่ะแค่ขาไม่มีแรงแล้วก็เอ่อหนีบรองเท้าไม่ได้แค่นั้นแหละค่ะ
ขาไม่มีแรง โอเค โอเคได้ครับมา
ค่ะ ค่ะ
ดูหน่อยสิว่าเดินแล้วมันเป็นไงบ้าง
ค่ะ
ต้องมีต้องมีคนพยุงไหมหรือว่า
ถ้า มีค่ะถ้าอยู่บ้านต้องใช้
ต้องมีคนพยุง
walker
อ๋อใช้ walker
มาค่ะเดินเดินเองไม่ได้
อ๋อมันมันไม่มีแรงเลยเนาะ
ค่ะไม่มีแรงเลยค่ะไม่มีแรง
แล้วขา ขาแข็งเนาะมา
ค่ะ
เข้ามาเลยครับ
ค่ะ
ต้องมีที่เกาะเนาะ
ค่ะ
อืม
ต้องอยู่บ้านต้องใช้ walker ถ้าไม่ใช้ walker ไม่ไม่ได้เลยค่ะ
อืม อืมอืมอืมโอเคอ่ะนั่งที่เตียงได้เลยครับ โอเค
บอกโอ้โหอยากจะมาหาคุณหมอ
เออ
วันหนึ่งไม่รู้จักกี่รอบ
<laughs> เออใช่ใช่
บางทีน้ำตาไหลเลยนะคะคุณหมอค่ะ
อืมทรมานเนาะ
ใช่ใช่
ทรมานเออ มาเดี๋ยวเรา
ค่ะ
นอนคว่ำก่อนเนาะ
นอนพักก่อนนะคะ
ครับครับ อืม เบาขึ้นไหม
อ่าเบาเบาขึ้นค่ะแต่ก็ยังประคองตัวไม่ไม่ดีเท่าไหร่
เบาขึ้นเนาะ เออเออ โอเคครับ
นะคะ
เอ่อไหนลองเดินเดินไปเดินมารอบเตียงดูก็ได้ครับ ความปวดลดลงหรือยังครับ
ค่ะค่ะความปวดลดลงเลย
ความปวดลดลงเลยเนาะโอเคดีเลยครับ
ใช่ใช่ ใช่
ทุกทีปวดเยอะเลยใช่ไหม
ปวดเยอะเลย
แล้วก็ต้องกินยาวันละห้าครั้งเลยเหรอ
วันละ ห้าครั้งก็ปกติสามใช่ไหมคะก็เหลือสอง
อ๋อปกติสาม <laughs> เพราะปวดมากเนาะ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้รู้
โอ้แต่แต่แต่เบาลงค่ะ
เบาไหม
ค่ะเบา
เนาะข้างข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายที่เราทำจะเบาเดี๋ยวถ้ามันไปโผล่ไปออกอาการข้างขวาก็ไม่ต้องตกใจเนาะเรายังไม่ได้ทำ
ค่ะ ข้างซ้าย ข้างซ้าย อ๋อ อ๋อ
เอาข้างซ้ายก่อนเนาะ
ค่ะ
เบาลงเยอะหรือยังครับความรู้สึกเราอืม
เยอะค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกไอ้นั่งไม่ได้เลยค่ะทีนี้เออมันเบาๆรู้สึกเริ่มขยับค่ะ
อ่า อ่า เริ่มขยับได้ ตอนแรกขาจะตรงๆเลยเนาะแต่ตอนนี้เริ่มงอขาได้เห็นไหมรู้สึกเริ่มยกได้
ค่ะใช่ ใช่ใช่ก็
แต่ตอนแรกมันจะจะงอไม่ได้นะ
มันมันจะมองไม่ได้แล้วมันจะไม่มีแรง
งอไม่ได้ ขาจะแข็งๆเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกมีแรงไหม
มีแรง ค่ะแล้วทุกทีนะคะเวลาเดินนี่มันมันไม่มีแรงแล้วแต่นี้มันจะเริ่มปัดอย่างนี้
มีแรง อืม ครับ อ่า เออเออ
แล้วตอนนี้มีแรง
รู้รู้สึกมีแรงกันเนาะโอ้
ค่ะ
สู้ๆนะมีกำลังใจเนาะเดี๋ยวค่อยมา
ค่ะค่ะ
เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ความรู้สึกเรา
เออความรู้สึกนี้ก็
ครับอืม
เกินแปดสิบ
โอ
อืม้ค่ะ
ได้เยอะมาก
ค่ะเยอะค่ะเพราะว่าตอนแรกมันปวดอะค่ะคุณหมอ
ดีเลยครับ อ่าอ่าอ่า
บอกว่า
ทุกทีปวด
ค่ะปวดมากเลยปวดจนน้ำตาไหล
ครับ อืม คุ้มไหมคุ้มไหมมาจากที่ตากคุ้มด้วยเหรอ
ค่ะเออคุ้มคุ้มค่ะ
สู้ๆเนาะ
ค่ะ
ครับ
สู้ๆอยู่แล้วค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะค่อยๆเดินดีกว่า
<laughs> อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมปิดเอง <laughs> ค่อยๆเดิน ปวดลดลงก็ดีแล้วครับ <laughs> ปวดลดลง
ค่ะปวดลดลงค่ะโอ้ ยตอนแรกแสบ อืม
<laughs> ออกแสบเลยเนาะ
ใช่
อ่ะคุณแม่เซ็นชื่อให้หน่อยครับ
ค่ะ
<laughs> เขียนให้หน่อยเนาะว่าระดับความปวดจากเดิมเท่าไหร่และตอนนี้เหลือเท่าไหร่ถ้าเราแสบแล้วแสดงว่าเป็นเยอะแล้วครับ
ค่ะลูก อื
ถ้ามันปวดแสบนี่เนาะพังผืดมันยึดเต็มไปหมดเลยครับ
ม อ๋อค่ะ
มันเลยปวด
อ๋อ มันเป็นที่พังผืดเหรอคะที่มันแสบ
<laughs> พังผืดครับแต่ว่ามันมาจากหมอนรองกระดูกอะแหละ
อืม อืมแล้วแล้วไอ้ที่พังผืดนี่มันอยู่ที่ที่สันหลังหรือว่าอยู่ที่สะโพก
ครับ อืม เอ่อสันหลังนี่เป็นหมอนรองกระดูกแต่ว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยทำให้มีพังผืดเกิดขึ้นพังผืดก็จะยึดเราหมดเลยครับสะโพกขาน่องเท้า
ค่ะ อืม
ยึดไปหมดเลยครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการมัน
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะต้องจัดการไอ้พังผืดเนี่ยนะคะ
<laughs> พังผืดใช่ ครับ แต่ตอนนี้ก็ปวดลดลงก็ดีแล้วครับ
ค่ะปวดลดลงค่ะ
<laughs>
ตอนแรกอย่างนี้เล่ยค่ะคุณหมอ
ค อยๆระวังอย่าล้มนะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอบอกไม่ให้ล้มใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ ล้มมันก็จะเป็นหนักขึ้นอีกเนาะ
นี่นะคะคือกลัวที่สุดกลัวล้มค่ะ
<laughs> ใช่ใช่